ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมหนุ่มไทยอีสาน จะมาทำบุญ สร้างศาลาการเปรียญ ที่บ้านโคกศรี ตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แต่ยังขาด ทุนทรัพย์หรืองบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านที่ใจบุญใจกุศลจะมาร่วมทำบุญสร้างก็เชิญครับบริจาคได้ครับ เจ้าอาวาสนะครับ บ้านโคกศรีบัญชี วัด โคกศรีนะครับธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีนะครับ 136866529 7นะครับ ครับ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ ศาลาหลังนี้ใช้งบประมาณประมาณ2 ล้านนะครับ ถ้าท่าน สนใจหรือว่าใจบุญใจกุศลจะร่วมทำบุญก็บริจาค เข้าบัญชีของเจ้าอาวาสได้นะครับ ตามที่อยู่นะครับ ครับ ช่างกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ นะครับบัญชีของเจ้าอาวาสนะครับก็ทำบุญ ทอดกฐินสามัคคีบ้างผ้าป่าบ้างแต่ยังขาดงบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับ ศาลาหลังนี้ก่อสร้างประมาณใช้งบประมาณ2 ล้านนะครับ แต่เงินมีอยู่ไม่กี่แสนนะครับ ถ้าท่านใจบุญใจกุศลจะมาร่วมทำบุญ แล้วแต่กำลังศรัทธาก็ยินดีนะครับขอบคุณที่รับชมครับ